วางระบบเน็ตหอพักต้องวางแผนยังไงดี บางคนก็จะงงหรือไม่มีไอเดียว่าฉันจะต้องลากเน็ตมากี่เส้นกันแน่ หรือว่าฉันจะต้องลากเน็ตมาใส่ในแต่ละห้องหรือเปล่า ผมพูดถึงหอพัก character ของหอพักจะต่างจากโรงแรมคุณที่กำลังดูอยู่ว่าเป็นเจ้าของพักอยู่ว่ามันเหมาะหรือเปล่า BeeNAS ถ้าเกิดว่าวันนี้เราไปออกแบบให้เราออกแบบอะไร วางระบบเน็ตหอพักต้องวางแผนยังไงดี ผมพูดถึงในเคสเนี่ยอาจจะหมายรวมถึงหอพัก หอพักคนงาน หอพักนักศึกษา หรือจะเป็นโรงแรมก็รวมด้วยกันนะก็รวมเป็นรวมๆเลยนะ ทีนี้เนี่ยผมพูดถึงหอพัก character ของหอพักจะต่างจากโรงแรม โรงแรมเนี่ย ก็ส่วนใหญ่เนี่ยมี Wi-Fi เนี่ยให้ คนใช้เนี่ยเป็นแบบฟรีอยู่แล้ว แต่ว่าต่างกันตรงที่หอพักเนี่ยบางท่านหรือบางที่ก็จะคิดสตังค์เพราะว่าเจ้าของบางท่านก็จะมองว่าฉันเป็นคนลงทุนเข้าไป ลงทุนติดเดินสายลงสายแลนเนี่ยมันควรจะได้มีเรื่องของค่าใช้จ่ายกลับขึ้นมา ผมพูดในเหลี่ยมนี้แล้วกัน หอพักเนี่ยสมมติเรา 4 ชั้น ชั้นละประมาณ 10 ห้องเนี่ย ทั้งหมดก็ 40 ห้องนะครับ เราสามารถสร้างรายได้จากระบบ Internet ในการ provide หรือให้บริการกับลูกค้าที่เข้ามาพักเนี่ยได้ยังไง ทีนี้ผมเริ่มต้นนี้ก่อน บางคนก็จะงงหรือไม่มีไอเดียว่าฉันจะต้องลากเน็ตมากี่เส้นกันแน่ หรือว่าฉันจะต้องลากเน็ตมาใส่ในแต่ละห้องหรือเปล่า เดี๋ยวผมไล่เรียงอย่างนี้นะ Internet คุณเอามาแค่ 2 เส้นพอ คือ backup ไว้ เช่น คุณอาจจะเลือก AIS หรือคุณก็อีกเส้นนึงก็จะเลือก True หรือ TOT อะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ สัก 2 เส้นสำหรับหอพักหรือโรงแรมนะครับ เลือกมาเสร็จปุ๊บ เราจะต้องมีอีกตัวหนึ่ง เราเรียกว่าเราเตอร์ที่เป็นเราเตอร์ load balance คือเหมือน balance ไฟเลย ก็คือถ้าเกิดเส้นนี้ ใช้งานหนักอีกเส้นหนึ่งก็จะแบ่งการใช้งานเนี่ยมาตรงนี้แทน ดังนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในหอพักเขาจะไม่รู้สึกแล้วว่า Internet ช้า เพราะว่าหลายครั้งคือเขาจ่ายตังค์ไปแล้ว เด็กจ่ายตังค์ไปแล้ว แต่เน็ตมันห่วยเน็ตมันช้า มันทำให้เขารู้สึกการใช้งานมันไม่คล่องตัว ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีเส้นเดียวมันไม่ตอบโจทย์ ดังนั้นก็มีอย่างน้อยสัก 2 เส้นนะครับ นี่คือเราเตอร์ ต่อมาก็จะเป็น switch hub กระจายสัญญาณนะครับ โดยที่เวลาเรามีตึกเนี่ยเราก็จะมี switch hub ในแต่ละชั้นแต่ละชั้นไป แล้วก็เราก็ uplink ขึ้นไปแต่ละชั้น สายก็ up สัญญาณขึ้นไป จากนั้นเราก็มี switch hub แต่ละชั้นเนี่ยกระจายออกมาเป็น access point ที่อยู่ตามโถงทางเดินหรือหน้าห้อง โถงทางเดินหรือหน้าห้องเนี่ย access point ก็ตัวหนึ่งเนี่ยจะอยู่ห่างจากกันเนี่ยประมาณดีที่สุดนะครับ ประมาณ 8 เมตร แต่ถ้าห่างกว่านั้นได้ไหมห่างได้แต่สัญญาณเริ่ม drop คือมันจะไม่ cover area ทีเนี้ย จะห่างหรือจะใกล้ก็อยู่ที่งบประมาณของคุณที่กำลังดูอยู่ว่าเป็นเจ้าของพักอยู่ว่ามันเหมาะหรือเปล่า ไอ้นี่คือ concept แล้วเราลงรายละเอียดว่า BeeNAS ถ้าเกิดว่าวันนี้เราไปออกแบบให้เราออกแบบอะไร เช่น ผมอาจจะออกแบบว่าโอเค ในหอพักของคนหอหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าเรามีคนพักเนี่ย40 คนหรือ 40 ห้อง แล้วเราคูณเข้าไปว่าเขามีเพื่อนหรือ buddy เข้าไปอีก 2 คนก็เป็น 80 คน ทีเนี้ย maximum คนหนึ่งถืออุปกรณ์ทั้งมือถือทั้งโน้ตบุ๊กเนี่ย2 device ของ 2 อุปกรณ์เท่ากับ 160 อุปกรณ์ 160 device ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยเราจะแบ่งยังไง ถ้าเกิด 160 คนใช้งานพร้อมกันล่ะ จริงๆ มันใช้ไม่พร้อมกันหรอก แต่ว่าเราต้องเผื่อ worst case ไว้ก่อน เราก็จะทำการเขาเรียกว่า bandwidth limit ไว้ คือใน 1 device เนี่ย มันสามารถใช้เน็ตได้เนี่ยไม่เกิน 10 ถึง 20 เมกะบิต per sec ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมีทรัพยากรอยู่ที่ เน็ต1กิกะบิตหรือเน็ต1,000เนี่ยยังไงมันก็พอ เราซอยการใช้งานของคนเนี่ยมันใช้งานไม่พร้อมกันหรอกบางคนเปิดเว็บบางคนเปิด Facebook บางคนเปิด TikTok อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการเกลี่ยเกลี่ยก็จะไม่มีใครที่จะแบบไปใช้เน็ตมากกว่าห้องอื่นเขาเรามีกำหนด limit เอาไว้นะครับก็ทำให้การใช้งาน Internet ในหอพักเนี่ยมันราบรื่น กับอีกอย่างนึงก็คือบางครั้งเราต้องการบล็อก เช่น เด็กอาจจะโหลด BitTorrent นะครับแต่สมัยนี้อาจจะไม่มีละโหลดบิตมันก็ทำให้เน็ต โดยรวมของตัวหอพักเนี่ยมันช้ามันหน่วง ซึ่งไอตัวเราเตอร์เนี่ยก็สามารถที่จะบล็อกได้อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือใน เน็ตที่เป็นโรงแรมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเน็ตรูปแบบของโรงแรมกับหอพักจะต่างกัน คือ โรงแรมเนี่ยเวลาเราเข้าไปในโถงทางเดินหรือ walkway หรือ hallway เนี่ย เราเดินเข้าไปเราจะเจอห้องน้ำก่อน แล้วค่อยเจอเตียง แล้วก็เจอระเบียง แต่หอพักเราเปิดเข้าไปเราจะเจอเตียงก่อน แล้วค่อยเจอห้องน้ำแล้วก็เจอระเบียง เพราะอะไร เพราะว่าหอพักก็คือดีไซน์มาคือให้คุณพักได้เลย แล้วเป็น residence ส่วนตัว แต่ว่าส่วนที่เป็นโรงแรมคือเขาต้องการโชว์วิวขายวิวที่อยู่ตามระเบียง ดังนั้นเนี่ย ตัว Wi-Fi ที่จะติดถ้าติดใน best case ที่สุดนะครับ ก็คือติดในห้องนั้นเลย ติดทุกๆห้อง มันจะได้ประสบการณ์ใช้งาน Wi-Fi ดีที่สุด กับที่เขาพักอยู่ในโรงแรม แต่ถ้าเป็นหอพักเนี่ยด้วยความที่มันติดนอกห้องอยู่แล้ว แล้วเตียงมันอยู่ตรงนั้น คือพื้นที่ในการใช้งานเขาอยู่ตรงใกล้ๆกับบริเวณผนังอยู่แล้วเนี่ย มันก็เลยใช้งาน Wi-Fi ได้ดี กับการผมอาจจะพูดสลับนะ ถ้าโรงแรมเนี่ยคุณจะเจอห้องน้ำอย่างที่ผมบอก ผนังจากข้างนอกเนี่ยทางเดินเนี่ยไปเจอห้องน้ำแล้วใช่ไหมจากผนังห้องน้ำทะลุไปเจอเตียง สัญญาณมันถูก absorb ไปเรื่อยๆแล้วกลายเป็นว่าความแรงของสัญญาณนั้นไปไม่ถึงมือถือ แล้วมือถือเองก็ต้องส่งสัญญาณกลับมาที่ access point เหมือนกัน ดังนั้นมันก็เลยเกิดปัญหาว่าทำไม Internet ในโรงแรมมันถึงมีปัญหาว่าใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง หรืออยู่บางจุดแล้วดี อย่างเช่นผมอาจจะไปอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์แต่งหน้าหรือเคาน์เตอร์กระจกอ่ะใช้ได้ดี แต่พอมานั่งที่เตียงปุ๊บสัญญาณหายไอเนี้ยเป็นตัวอย่างของปัญหาที่เกิดขึ้น ก็ถ้าใครมีโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นหอพักโรงแรมหรืออะไรก็แล้วแต่ลองให้เรามาดีไซน์ดู เพราะเราทำครบทั้ง solution เลย ไม่ว่าจะเป็น เดินสายติดกล้อง CCTV Access Point หรือจะเป็นพวกเกี่ยวกับ Access Control ไม่ว่าจะเป็นพวก Door Lock มือถือ Key Card อะไรก็ปรึกษาเข้ามาได้ครับที่ beenas @beenas ตามที่อยู่นี้แล้วก็ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลย มีแบบไปมีอะไรก็เข้ามาคุยกันให้เราลองออกแบบดูก่อน ให้เราลองเอาราคามา ดูว่ามันอยู่ในงบประมาณหรือเปล่า แล้วก็ค่อยมา adjust มาปรับกัน ก็ฝากไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ